สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตันก็หยิบเป็นกระเป๋าแบรนด์ Chanel นะคะ มารีวิวให้ดูกันค่ะ แต่รุ่นที่ตันหยิบมาให้ดูในวันนี้นะคะ ไซส์เนี้ยตันไม่เคยหยิบมาให้ดูก่อนเลยนะคะ เป็นไซส์ที่ คนที่พกของเยอะๆ ต้องถูกใจกดไลค์รัวๆ แน่ๆนะคะ เป็นนี่เลยนะคะ Chanel Classic ค่ะ เป็นไซส์ 12 นิ้วนั่นเองนะคะ นี่อะไหล่นะคะ เขาจะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ แล้วก็หนังนะคะจะเป็นหนังคาเวียร์เห็นไหมคะ จะมีเม็ดๆอยู่นะคะเดี๋ยวหมุนตัวน้องให้ดูก่อนนะ นี่ ด้านหลังก็จะมีช่องที่เราสามารถใส่ของได้นะคะ ทรงยังสวยเป๊ะมากๆอยู่เลยนะคะสำหรับใบนี้นะคะด้านบน ใบนี้นะคะอะไหล่เขาจะเป็นอะไหล่สีทองวิ้งๆนะคะ หนังก็จะเป็นสีดำนะคะ สี ดำคาเวียร์นะคะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในนะคะ ใบนี้เขาเป็น double flap นะคะ ก็คือเราเปิดมาเนี่ยเราจะเจอ flap 2อันนะคะ แบบนี้นั่นเองนี่นะคะ ด้านในเขาจุได้เยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเอาออกก่อน นี่ ด้านในก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดี้นะคะ สวยมากๆนะคะ มีจุได้เยอะมากๆ ด้านหน้าก็มีช่องที่เราสามารถใส่ของได้ด้วย แล้วก็มีช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณนี้เขาจะแยกเป็นอีก2ช่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตรงช่องตรงนี้ นะคะ เราก็สามารถที่บางทีตันจะชอบใส่แบบพวกใบเสร็จอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะสอดไว้ในนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องซิปนะคะ ที่เราสามารถจะใส่ของอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ นี่ก็จะใส่ได้นิดนึงนะคะ บางทีตันก็จะแอบเอาใส่กับปากกานะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ เวลาเราดูแท้ปลอมนะคะ ดูยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูที่ด้านหน้านะคะ ตัวอะไหล่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ โลโก้ CC ไขว้นะคะ ต้องดู balance กันนะ แล้วก็ในส่วนของหนังคาเวียร์นะคะ จะบอกก่อนเลยว่าในแต่ละโฮโลนะคะ เม็ดคาเวียร์เนี่ยเขาจะไม่เท่ากันนะคะ อันนี้แล้วแต่ ในช่วงการผลิตของช่วงนั้นๆเลยนะคะ จะไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็เปิดมาดูด้านในนะคะ อ๋อลืมบอกใบนี้นะคะ ด้านนอกเนี่ยเขาเย็บขอบมาด้วยนะคะ นี่ การตัดเย็บของ Chanel นะคะ เขาก็จะ สวยนะคะ ประณีตนะคะ แบบนี้ แล้วก็หนังคาเวียร์นะคะ เห็นไหมเอ่ย ยังป่องๆสวยมากอยู่เลยนะคะ ดูตรงนี้กันต่อนะคะ ตรงนี้จะมีอะไหล่นะคะ แล้วก็เขาก็จะปั๊มลงไปบนอะไหล่นะคะว่า Chanel Paris นะคะ แบบนี้เดี๋ยวตาลแปะให้ดูชัดๆตรงนี้อีกทีนะคะ ฟอนต์ต้องถูกต้องแล้วก็สวยคมชัดนะคะ ซิปนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เขายังเป็นรุ่นแบบหัวซิปเป็นหนังแบบนี้อยู่นะคะ เปิดแฟลปอีกด้านหนึ่งอีกอันนึงมานะคะ เราก็จะเห็นนี่ นะคะ เป็นโลโก้ CC ไขว้นะคะ เย็บ จนเราเห็นโลโก้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกมานิดนึงนะคะ เราก็จะเจอกับตัวสแตมป์นะคะ ปั๊มลงไปนะคะ เป็นสีทองสีเดียวกับอะไหล่เลยนะคะเดี๋ยวตันจะแปะให้ดูชัดๆอีกทีนะคะ ตรงนี้นะคะ ฟอนต์เนี่ยต้องถูกต้องแล้วก็คมชัดนะคะ ตรงนี้ก็จะปั๊มลงไปว่า Chanel Made in Italy นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าอยากรู้นะคะว่าน้องกระเป๋าใบนี้โฮโลอะไรนะคะ ให้มาดูด้านใน ตรงบริเวณทางนี้นะคะตรง ด้านนี้ของกระเป๋านะคะ ลองแหวกดูข้างในเนาะเขาจะมีสติกเกอร์โฮโลแปะอยู่นะคะ อย่างใบนี้นะคะ ก็อย่าลืมเนาะว่าเราอ่านเลข 2 ตัวข้างหน้านะคะ อย่างใบนี้ก็เป็นโฮโล24 นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับการ์ดของเขานะคะ อย่าลืมนะคะว่าที่การ์ดนะคะ เลขต้องตรงกับที่เป็นสติกเกอร์โฮโลในกระเป๋าด้วยนะคะ นี่นะคะ ขอบของเขาก็ต้องเป็นสีทองนะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตันให้ดูตรงนี้อีกทีนะคะ ตรงบริเวณนี้นะ ถ้าเราแบบ ขยับดูนะคะ เราก็จะเจอกับโลโก้ CC ควายด้านในนะคะ เดี๋ยวตันจะแปะนะคะ เป็นตัว hologram guide นะคะ ไว้ให้ทุกคนได้ลองอ่านนะคะ holo ว่าแต่ละ holo เนี่ยผลิตปีอะไรนะคะ ตันได้รวบรวมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ save ไปใช้ได้นะคะ หรือว่าแชร์ให้คนอื่นๆนะคะ ได้เห็นได้ใช้กันด้วยนะ มาดูกันต่อนะคะ ที่ตรงแป๊กนะคะ ตรงแป๊กบริเวณนี้นะคะ ตรงแป๊กเนี่ยเขาก็จะมีว่า Chanel เหมือนกันนะคะเดี๋ยวตันแปะให้ดูนะคะ ตรงนี้นะชัดๆ ก็เดี๋ยวลองชมนะคะ เดี๋ยวตันจะสะพายให้ดูนะ ก็จริงๆอ่ะมันเหมือนจะใหญ่นะ แต่ว่าพอสะพายจริงๆแล้วมันน่ารักแล้วมันสวยมากๆเลยนะคะ ดูแล้วคือมันเหมาะกับการที่แบบเวลาเราต้องพกอะไรเยอะๆนะคะ ใส่ได้เยอะมากๆ จุได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองไปดูนะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมรีวิวแล้วถูกใจอยากจะได้น้องกระเป๋านะคะ ก็แอดไลน์ @whitebrandname ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ เราจะอัปเดตใน Line Open Chat ในนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ